ผู้หญิงที่ชอบคบชู้ ชอบแย่งสามีของคนอื่น แล้วก็ผู้ชายที่ชอบเป็นชู้กับภรรยาของคนอื่น บุคคลประเภทนี้ เมื่อตายไปแล้วก็จะเสวยทุกข์อยู่ในสิมปริวะ สิมปริวะนะอุสทะนรก แล้วต่อไปจึงจะไปเสวยคือเมื่อเสวยทุกข์ใน ในสิมในสิมพลีนรกนี้ สิ้นสุดลงแล้วก็จะต้องไปเสวยนรกในโลหะกุมพีนรกอีก ก็คือเมื่อขึ้นต้นงิ้วแล้วเนี่ย ก็ยังจะต้องไป ตกหม้อทองแดง อยู่ในน้ำร้อนต้มอยู่อย่างเนี้ยอีกจนกว่าจะหมดอายุอายุกลับของตัวเอง พระพุทธองค์ได้แสดงไว้ในเนมิราชชาดก ท่านชี้กรรมอีกอย่างหนึ่งว่าผู้หญิงที่ชอบคบชู้ แย่งสามีคนอื่นเขาก็ดีหรือผู้ชายที่ชอบคบชู้แย่งภรรยาของคนอื่นเขาก็ดี บุคคลเหล่านี้จะไปเสวยทุกข์อยู่ในสังฆาตะนรกด้วย แล้วก็เมื่อเสวยทุกข์ในสังฆาตะนรกหมดแล้วก็จะมาเกิดในอังคารกาสุนรกคือนรกที่มีหลุมถ่านเพลิง จะตกไปในหลุมที่มีแต่ถ่านเพลิงเผารนอยู่ตลอดเวลา